เลี้ยงหมูซุมื้อติ โตก็เรียนหนังสืออยู่
เรียน
โอ้เรียนชั้นใดล่ะ
ชั้นม.4
โอ้ใกล้จบม.4 ม.5 ม.6 ม.7 3 ปี โอ้เก่งเก่งเก่งครับม.4หน้าที่ก็คือว่าเลิกโรงเรียนแล้วมาเจียหมู หมูมีจักโตตอนนี้
3 ตัว
3 ตัว
แล้วหมูไผแน่นี่นั่ง ทั้งเบิดนี่ บ่
เฮ็ดจังไดยังจำหมูเจ้าของได้ มีชื่อบ่หมู บ่มี โอ้ เก่งเก่งเกียจักมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงคือยามมื้อแลงอย่างเดียว
มื้อเช้านำเนาะ
ยามเช้านำบ่ก่อนไปโรงเรียน
บ่ไปโรงเรียนแต่เช้าแต่6 โมงแล้วไปโรงเรียน
ย่าง
นางเฮียนอยู่ไส
ไกลเรียนอยู่บ้านโค้ง
เฮียนอยู่บ้านโค้งโอ้ย่างลัดไปติ
โอ้คิดว่าย่างไป
ย่างลัดรึย่างไปตามทาง
ย่างไปตามทางย่างไปตามทางรถ
อ๋อ
ไปกับหมู่
โดย
โอ้ยามฝนลำบากจังหน่อย
ลำบาก
เฮ้ยก็ม่วนนำหมู่อยู่วัยรุ่น
อยู่บ้านไหนบ้าน
ดีดีดี
บ้านโค้งออกไปไกลครับ
สู้ๆเด้อ แล้วขายจังไหนมันนี่ตัวนึงนี่ก็
จากพันลูก
บ่ บ่ได้ขาย
โอ้บ่
บ่ฮู้
เทื่อ
ได้ขายเลี้ยงให้พ่อให้แม่
มีแต่พ่อกับแม่เป็นผู้ขาย
โอ้บ้านเฮามีแต่เลี้ยง บ่เลี้ยงสิเป็นใส่คอก ใส่คอกใส่ฟาร์มนี่ใช่เออก็ดีเนาะเป็นงานอีก แล้วยามคืนมันนอนไสล่ะบัด มันก็นอนนำหมู่นี่ติ
เออมันนอนอยู่กลางแม่น้ำนี่
บ่มีศัตรูมากวนหยังมันดอกว่าติ โอ้ดีเนาะดีเนาะ ก็หลายคนโอเคเอาอิหยังอาหารมันมีหยังเนี่ย
อยู่ที่วันนี้
ห้ำ
ห้ำ
อยู่หน้าทำอะไร
โอ้ มันกัดกันบ่เทื่อกัดกันแฮงบ่
ท่านประธาน
ครับ ชีวิตเลี้ยงหมูครับ
คนน่ะจำหมูไม่ได้หรอกแต่ว่าหมูนี่จำคนได้
เออจังซี่ขายดีๆบ่ม่วน โอเคสู้ๆเด้อล่ะเด้อเอาเลี้ยงโอ้
ไปเก็บเป็ดก่อน
มาบัดนี้ไปเก็บเป็ด เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด สาวสมัยบ้านเลื่อม
ถ้าลูก
เติม
คู่นะ จะบอกไทยขอย่าง
มาเด้อมาทายเด้อ
ผู้ใหม่เนี่ยมา
โอ้มันแล่นน้ำโตแล้วล่ะเอาไปละไปละ
มันแล่นนำเจ้าของมัน
หมูแล่นน้ำโนลาเอ้ยนนุช หมูแล่นน้ำโตแล้วเด้อน่ะ เอ้า
สิล่ะหน้าเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เกี่ยวอันนี้นะหมูเลี้ยงจังซี่เนาะมันขี้ใส่ไร่ใส่นาเป็นปุ๋ยอีกเออเบิ่งนี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยยากเด้เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยได้มีแต่ขี้งัวขี้หมู
แล้ววันนี้ หน้าฝนน้ำหลายๆนี่หมูไปอยู่ไส
เพิ่นเอาเข้าคอก ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยมันลง
ฉลาดเนาะ
พูดอ่ะพูดเนี่ยซุ่มหนึ่งอยู่พูดนี่หอดกล้วยพุ่น
บริหารจัดการทรัพยากรอย่าง
มัน
ชาญฉลาด
เชฟมันเป็นตัวอะไรเนี่ย จะเป็นตัวเอ็กซ์ก็ไม่ใช่แต่เชฟมันสวยสวยในท้องมัน
เออ ท้องย่อย
ยุยลงข้างล่างแล้วก็หลังมันก็เอ็นลงไป
หลังเอ๊ะ
พี่หนูสิอุ้มเอาตัวนี้แหละ
เอาอุ้มได้อุ้มเลยเพิ่นให้ฟรี
<laughs>
ให้เราตัวน้อยๆไปใช้นั่นๆๆตัวน้อยๆน่ะแต่ว่าแม่ส่งแข้ง
กำลังหันดีพอดีจัน
เอาไป
โอ้วิถีชีวิต
อันสองหนุ่มนี่สงสัยนำมา
ยานเขาหลักหมู
ดูแลหมูยานเฮาอุ้มหมูแม่นบ่
<laughs>
แม่นบ่ล่ะลูก
มันมีแพะด้วยนี่ร้องแอ
เรียนอยู่ป.ใดนี่ฮึ เรียนอยู่ป.ใดอยู่ชั้นใดป.1เด้นี่น้อยๆซั่นนี่
อ๋อวัว
ป.3 เลยตัวนี้
โอ้อันนี้ป .1 ลูก
มันร้องเรียกแม่มัน
ป.3
โอ้ป.2โอ้ป.1 ป.2เป็นหมู่กัน
โอ้แสดงว่าเกียร์เป็นอยู่ในฝุ่นอยู่ในไอ้อยู่ในอ่างอยู่น้ำอยู่ใต้
อันนี้อยู่เทิงแม่น้ำซับเหรอเนี่ย
นี่ถามมาซื้อหยังซื้อหยังบัดนี้ พอโตก็สิส้มเชยว่าพวกโตนี่เป็นคนเด็กน้อยขยัน ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดงานมาเกี่ยหมูยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน อยากให้เด็กน้อยไทยเบิ่งเป็นตัวอย่างพวกโตก็ได้บุญนำ เด็กน้อยไทย ช่วยงาน เด้อ เอามาแล้ว
ยังไม่ว่าเหรอ
เอาแล้วหรอบ่
เพราะท่านเริ่มได้เนี่ย
เอาไปล่ะ
เอา
เอาแล้วนี่ถ่ายวิดีโอได้เลยนี่
โอ้ยโอ้เอาตัดเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ บันเลื่อม
เติมบันเติม
บันเตือมโอ้ยเนาะตัวเป็นถือสาได้จะผิด
<laughs> เอาเล่าเอาเล่า
เมื่อนี้ได้โอกาสนี้ได้มาเยี่ยมยามพิเศษนอกโปรแกรม ได้มาเยี่ยม สาวน้อยอันนี้สาวนุชอันสาวยังกันล่ะลืม
หน่อย
น้อยอ๋อโอเค
น้อยนุ
น้อยนุชก็ได้มาเห็นนี่ชื่อยังกันล่ะเนี่ย
ลง
น้องนี่ชื่อยังกันล่ะ โอเคนี่ชื่อยังข้าวหน่อย
ใจ
ทำใจยาทำใจยาปวดชื่อยังน่ะ
แต่ว่า
โอ้
นี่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 
ดีใจอันนี้เด้ ชื่อยังชื่อยัง
ทำจุก
คำจกโอ
โอ้
้
เอาคำโจก
ดีใจ ได้มาเห็นวิถีชีวิต ถือ คุ ใส่
ห้ำ
อาหารให้ห้ำ ไปเคี่ยวหมู สุดนักเรียนกับท่านได้เปลี่ยนเลยเรียนหนังสือเบิดมือกับเมียเนาะยังมาเคี่ยวหมูให้พ่อให้แม่อีก
อืม
มันเป็นวิถีชีวิตที่น่ายกย่อง นี่คือเพื่อการอยู่รอดและการดิ้นรน เพื่อดำรงชีพ learning by doing เรียนจากของจริงเรียนจากของจริงอีหลี ปล่อยหมูมาได้ถามก่อนเลยว่าเฮ็ดจังได๋บ่หลงหมูกัน
บอกโลกงูมันจืดเจ้าของ
เขา หมูมันอยู่เจ้าของแล้วก็ ที่เจ้าของในเลี้ยงเป็ดน้ำเลี้ยงเป็ดน้ำเลี้ยงเป็ดหลายตัวบ่
เป็นเสียโซ่
โอ้เมื่อใดปานใดมันสิไข่อ่ะ ขายทุกมื้อ มื้ออื่นประตูจองเด้อขายซื่อๆเด้อ เด้อ โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้มีโอกาสได้พยายามขอเป็นประตูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
สวดให้เก่งหายโอ้ยเก่งเก่งเก่งลูก
เออเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเด้อโอเค
สุดยอดสุดยอด
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
สุดยอด ใจหลายเออสู้ดีดีดีโอ้นั่นเดี๋ยวมสี่เก่ง
เออ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เก่งหลายเก่งหลาย
เป็นเด็กดีดีเมื่อทุกคนมีแต่ผู้เป็นตาฮัก
เด็กดี
เรื่องพอยิ่งพอใต้
เก่งเก่งเก่งแท้
อ้าเลี้ยงลูกจังไดคือเลี้ยง
บ่มีแนวมารบกวน